วันนี้ครับ 14 กุมภาพันธ์ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ใช่ไหม ใช่ แต่การร้องเพลงเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ คือเช้ามากครับ ประมาณ6 โมงกว่า เขาบอกว่าเขานี่คือเขาเองนะ เกาเองบอกว่าถ้าจะมาที่เนี่ยควรมาก่อน7 โมง หรือ8 โมง หรือ9 โมง ก่อนที่ ทัวร์ต่างๆ จะมาลงสถานที่นี้ก็คือซากโบสถ์เซนต์พอลครับ นี่คือ ประตูโบสถ์เซนต์พอลครับ <laughs> ข้าคือผู้ชนะ โบสถ์เซนต์พอลเนี่ยจะมาให้สวยที่สุดต้องมาตอนเช้าครับ เพราะว่าแสงแดดตอนประมาณ 7 หรือ 8 โมงเนี่ย มันจะสาดส่องมาที่ประตูพอดีโอ้สวยจัง เห็นไหมครับ ไม่มีคนเลย จริงๆ แถวเนี้ยครับ มีเรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับโบสถ์เซนต์พอลเยอะมาก เดี๋ยวเราจะ ไปรู้จักกัน มโน มาเก๊า สวยมากครับ โบสถ์เซนต์พอลตอนเช้าที่มีพระอาทิตย์ส่องมาที่ประตูเนี่ยครับ แต่สิ่งหนึ่งครับ อย่างแรกครับ ที่คนเข้าใจผิดเลยเนี่ยเกี่ยวกับโบสถ์เซนต์พอลก็คือชื่อของเขาครับ จริงๆเนี่ยโบสถ์เนี้ยไม่ได้ชื่อโบสถ์เซนต์พอลนะครับ เพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยชื่อ มาแตเดอีครับ นี่ครับ เขาเขียนชื่อโบสถ์ไว้เลยว่านี่คือโบสถ์ มาแตเดอี โบสถ์แห่งนี้ครับเซนต์ฟรานซิสเซเวียเนี่ยได้ก่อตั้งไว้ ฟรานซิสเซเวียเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะของเยซูอิตนะครับ สังเกตได้ว่าประตูทางด้านซ้ายกับขวาข้างๆประตูมาแตเดอีเนี่ย มีสัญลักษณ์ของเยซูอิตอยู่ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงเก็บซากนี้ไว้ เพราะมีคุณค่าจริงๆครับทางศิลปะ ซากโบสถ์นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นอาคาร 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มีจั่วเป็นชั้นที่ 5 ครับ 5 ชั้น จริงๆเขาแฝงความหมายทางคริสตศาสนาไว้นะครับ แล้วก็เป็นฉากที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ด้านบนจั่วครับ เป็นกางเขน แน่นอนกางเขนทุกคนก็คิดถึงพระคริสต์นะครับ กางเขนลงมาบนจั่วเนี่ย ตรงจั่วแรกเห็นไหมครับ นี่ จั่วแรกครับ เป็นนกพิราบครับ นกพิราบเนี่ยเป็นตัวแทนของพระจิตครับ พระจิตของพระเจ้า รอบๆเนี่ยครับ นกพิราบก็เต็มเหมือนกัน ดีนะ สอดคล้องเหมาะสมศักดิ์สิทธิ์ ต่อจากพระจิตของพระเจ้านะครับ ที่เป็นนกพิราบเนี่ยลงมาครับ เป็นพระเยซูนั่นเอง อยู่ในซุ้มนี่ฮะ เป็นรูปปั้นอยู่ในซุ้ม ลงมาจากพระเยซูครับ ชั้นที่ 3 เป็นพระแม่มารีครับ พระแม่มารีจะปรากฏตัวเป็นรูปปั้นอยู่ตรงกลางนะครับ สองข้างก็เป็นพระแม่มารีเหมือนกันครับ ด้านล่างลงมาเนี่ยเราจะเห็นซุ้มประตูอยู่ 3 อัน แล้วก็มีรูปปั้นนักบุญอยู่ 4 คนครับ ซึ่งคนที่ก่อตั้งโบสถ์แห่งนี้ก็คือเซนต์ฟรานซิสเซเวียครับ นี่คือรูปปั้นของเซนต์ฟรานซิสเซเวียครับ เห็นไหมมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เล่าเป็นฉากๆ ตอนนี้ครับ 8 โมงนิดๆ พอเริ่ม 8 โมงปุ๊บ ทัวร์ลงจ้า ความกระทึกวุ่นวายสับสน มีเต็มไปหมดครับ แล้วยากมากที่จะถ่ายโบสถ์เซนต์พอลโดยที่ไม่มีคนนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหลังเนี่ย <laughs> เต็มแล้ว 8 โมงครึ่งครับ คนยังไม่ค่อยมาก ยังไม่ค่อยหนาแน่น ถ้าดูจากทิศทางแดดนะครับ ผมว่าตรงฝั่งเนี้ยคือทิศตะวันออกนะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์มันจะขึ้นทางนี้ เมฆนี่สวยมากนะครับ มีเมฆก็สวย ฟ้าใสก็สวย แต่ผมว่ามีเมฆสวยกว่า เพราะมันดูไม่โล่งๆครับ ดูมีชีวิตดีเมฆดูสวยงามครับ เมื่อยามมองฟ้า ฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็ก แหงนดูมือไขว่คว้าเอา สูงจังอยากโตโตสูง ระหว่างที่ทุกคนกำลังหลงไหลกับ ประตูหน้าของโบสถ์ มาแตเดอีเนี่ยนะครับ ผมเดินมาข้างๆดีกว่าครับ ว้ายลมแรง นี่มาโฟกัสกับสิ่งนี้ครับ อยู่ทางด้าน ขวามือของซากโบสถ์นะครับ คือตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวชี้ให้ดู หินก้อนนี้ครับ เป็นหินที่อยู่ตรงฐานของโบสถ์เลยนะครับ สลักปีที่ก่อสร้างโบสถ์นี้ไว้ก็คือปีคศ 1602 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เขาบอกว่าโบสถ์นี้ครับเขาสร้างขึ้นเพื่อถวายพระแม่มารีครับ ในโอกาสที่คริสตศาสนาเนี่ยได้เดินทางมาถึงมาเก๊าครับ กลับมาด้านหน้าทางเข้าประตูโบสถ์อีกครั้งครับ ตอนนี้โบสถ์เปิดแล้วครับ เราจะเข้าประตูกลาง ผ่านประตูมาแต่ไดอีกันไป ไป นี่คือด้านในครับของประตูโบสถ์เซนต์พอลครับ เอ้ยไม่ใช่สิ โบสถ์มาแต่เดอีครับ จะเห็นว่าเข้ามาปุ๊บ จะเห็นโครงสร้างเดิมของโบสถ์นะครับ นี่ฮะ กำแพงหรือเสานี่ใหญ่มาก อู้หนาเลยแหละ หนาเป็นเมตรๆเลยอะครับ ข้างในนี่เดาได้เลยว่าแต่ก่อนเนี่ย เข้ามา ต้องเป็นโบสถ์ที่ใหญ่และโอ่โถงมาก ผมว่าจุคนได้เป็นพันๆนะครับผมว่า หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมโบสถ์นี้เนี่ยชื่อมาแตเดอีแต่เขาเรียกว่าโบสถ์เซนต์พอลต้องเล่าย้อนไปก่อนตอนที่สร้างโบสถ์หลังนี้ครับโบสถ์หลังนี้ข้างๆกันเนี่ยเป็นวิทยาลัยเซนต์พอลครับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกแถบตะวันออกไกลหรือว่าเอเชียตะวันออกหรือจีนที่มีการจัดระบบการเรียนการสอนแบบตะวันตกครับคนก็ถามอีกว่าเอ๊ะทำไมโบสถ์ถึงหายไปแล้วทำไมวิหารวิทยาลัยเซนต์พอลถึงหายไปนะครับโบสถ์นี่แหละตัวดีเลยโบสถ์นี่คือต้นเหตุเลยไฟไหม้ครับไฟไหม้จากโบสถ์ตั้งแต่ปี 1603 คือไม่กี่ปีหลังจากสร้างครับไฟก็ไหม้แต่ครั้งนั้นเนี่ยไฟไหม้เล็กครับก็ยังบูรณะขึ้นมาใหม่ได้ 22 มกราคมครับ 1835 ไฟไหม้ครั้งใหญ่ครับใหญ่มากลามครับจากด้านท้ายวิหารเขาบอกเป็นห้องครัวนะครับลามขึ้นบนหลังคาเลยฮะลามไปหมดเลยลามไปจนถึงครับส่วนหนึ่งที่ติดกับโบสถ์ก็คือวิหารเซนต์พอลไหม้เรียบไปหมดเลยครับไม่เหลือเลยทีนี้ก็เหลือแค่ ตัวฉากนะครับฉากหน้าที่ยังอยู่ โบสถ์ปาแตเดอีเนี่ยครับเขาไม่ได้มีเฉพาะฉากข้างหน้าที่เราเห็นกันนะครับข้างในเนี่ยก็มีของให้ดูเหมือนกันครับอย่างเช่นเขาก็จะมีบอกว่าตรงไหนของโบสถ์แต่ก่อนเคยเป็นอะไรบ้างนะครับอย่างด้านขวาผมเนี่ยครับ แต่ก่อนเนี่ยริมผนังก็จะเป็นหลุมฝังศพของนักบุญของพระของผู้นำมาเก๊านะครับในอดีตก็จะฝังอยู่ที่นี่เราสามารถชะโงกลงไปดูได้ว่าตรงนี้เคยเป็นหลุมศพของใครมาก่อนแต่อย่างที่บอกครับไม่ได้มีเฉพาะฉากหน้าเพราะว่าโบสถ์เนี้ยเขามีชั้นใต้ดินด้วยเก็บความลับหลายๆอย่างเดี๋ยวไปดูไปมโนกันชั้นใต้ดินของโบสถ์ครับ ด้านหลังผมเนี่ยครับคือหลุมฝังศพของบาทหลวงครับอยู่ชั้นใต้ดินของโบสถ์ข้างๆเนี่ยครับมีโครงกระดูกต่างๆเยอะมากเรียงจัดแสดงเป็นชั้นๆๆๆอยู่ครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ อยู่ๆขณะที่กำลังอยู่ที่หลุมศพอยู่เนี่ยฮะ เขาก็เปิดเพลงขึ้นมา คือไม่รู้เปิดเพลงหรือร้องสดนะแต่ว่า อยู่ในห้อง ก้องๆอย่างเงี้ยแล้วเพลงเนี้ยขึ้นมา คือได้บรรยากาศเลยฮะ ต่อจาก หลุมฝังศพนะครับ ก็จะออกมาด้านนอกแป๊บหนึ่งก็จะเห็น นะครับ ซากโบสถ์ ซึ่งใหญ่โตมากครับนี่คือชั้นใต้ดิน นะฮะ ต่อไปอีกนะครับด้านซ้ายจะมีพิพิธภัณฑ์ครับพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับเก็บของของวิทยาลัยเซนต์พอลนะครับของโบสถ์มานาเดนี้ด้วยแล้วก็เก็บของที่เป็น item ของคาทอลิกนะครับยุคนี้ฮะปีศตวรรษที่ 16 ถึง 20 นะครับรวมถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคริสตศาสนิกชนของ ญี่ปุ่นด้วยนะครับที่คิวชู อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ เราก็คาดหวังว่าจะได้เจออะไรเกี่ยวกับวาเลนไทน์ถูกไหมครับไม่รู้ทุกวันเขามีหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ผมเจออะไรที่เป็นไอคอนของวาเลนไทน์แล้วก็คือ ต้นไม้นั่นเองนี่วาเลนไทน์เฮ้ สรุปปลูกอยู่ทุกวันปลูกประจำไม่ได้เอามาไว้วันนี้ ดูไปดูมาครับเป็นดอกเข็มนั่นเองดอกเข็มที่เราใช้ไหว้ครูนะครับแต่อันเนี้ยเป็นดอกเข็มวาเลนไทน์ถือซะว่านี่เป็นไอคอนของวาเลนไทน์แล้วกันครับ เต้ามากิ่งติ่งมาเก๊า ก่อนที่จะไปโบสถ์เซนต์พอลเนี่ยแนะนำรูปปั้นนี้ดีกว่าเป็นวงกลมครับมีนกอยู่หนึ่งตัวแล้วก็เป็นผู้ชายครับเอื้อมมืออย่างนี้ กับผู้หญิงครับเป็นสาวจีนลุคแบบ Chinese กำลังถือดอกบัวอยู่จริงๆหลายคนบอกว่าเอ๊ะ ผู้หญิงกำลังให้ดอกบัวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นผู้ชายให้ดอกบัวผู้หญิงต่างหาก อนุสาวรีย์นี้ครับรูปปั้นนี้เขาแทนถึง การคืนมาเก๊าให้กับจีนครับผู้ชายเนี่ยหมายถึงโปรตุเกสนะครับหน้าฝรั่งส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นสาวจีนครับก็คือคุณแม่ประเทศจีนนั่นเองส่วนดอกบัวในมือเนี่ยครับก็คือมาเก๊าครับที่โปรตุเกสส่งคืนให้จีนนั่นเอง อันนี้คือป้อมแน่นหนาหินเป็นก้อนๆเลยฮะไม่ใช่ปืนใหญ่ธรรมดาแต่เป็นปืนใหญ่มาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กด Like หรือแชร์คลิปนี้ได้นะครับ